กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade นะครับบอกไว้ก่อนเลยครับทุกท่านว่าตอนนี้เนี่ย เอฟ พี Markets ของเราเขามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับวันนี้ตลาดก็แดงกันตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับทุกท่านด้วยความวิตกกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของรัสเซียว่าจะมีการบุกโจมตียูเครนหรือไม่หลังจากนั้นนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวว่าผู้นำรัสเซียนะครับได้มีการประกาศเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหารในดอนบาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำนักข่าว เอ็น บี ซี และก็ ซี เอ็น เอ็น นะครับรายงานตรงกันว่าเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนซึ่งเกิดขึ้นเพียงไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหารในดอนบาสด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ได้จัดการประชุมฉุกเฉินขึ้นเมื่อคืนวันที่ผ่านมาเพื่อหารือถึงสถานการณ์ตึงเครียดอย่างไรก็ดีครับแหล่งข่าวระบุว่าผู้นำรัสเซียเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเข้ายึดครองยูเครนพร้อมเรียกร้องให้กองกำลังยูเครนวางอาวุธแล้วก็ถอยทัพกลับไปแล้วก็ประกาศด้วยว่ารัสเซียจะไม่ยอมปล่อยให้ยูเครนครอบครองอาวุธนิวเคลียร์โดยเด็ดขาดเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนเนี่ยออกแถลงการเตือนให้ชาวยูเครนรีบเดินทางออกจากรัสเซียโดยทันทีแล้วก็กล่าวเตือนนะครับพลเมืองให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังประเทศรัสเซียแถลงการดังกล่าวระบุว่าความก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้นของรัสเซียต่อยูเครนอาจจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการให้ความช่วยเหลือจากสถานกงสุลในสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งเราขอย้ำว่าการละเลยคำแนะนำเหล่านี้อาจจะสร้างความซับซ้อนต่อการให้ความคุ้มครองอย่างเหมาะสมต่อพลเมืองชาวยูเครนในสหพันธรัฐรัสเซียครับทุกท่านนี่คือข่าวที่สร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของบรรยากาศการลงทุนนะครับตลอดทั้งวันนี้เลยทีนี้บางคนถามต่อว่าแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีข่าวที่มันดีๆกลับเข้ามาบ้างไหมทำให้ตลาดฟื้นกลับได้บ้างหรือเปล่า ข่าวดีเนี่ยที่ผมคิดได้ในตอนนี้นะครับก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับทางผู้นำของรัสเซียแล้วนะครับว่าจะมีการสั่งชะลอการบุกกันไว้ก่อนหรือเปล่าหรือจะเกิดขึ้นจากทางฝั่งของยูเครนว่าจะมีการยอมวางอาวุธแล้วก็ถอยทัพกลับไปหรือไม่หากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมก่อนซึ่งน่าจะเป็นทางฝั่งของยูเครนมากกว่าครับถ้าฝั่งของรัสเซียต้องการที่จะยอมจริงๆเนี่ยเขาคงจะไม่ได้มีการประกาศนะครับอนุมัติคำสั่งการปฏิบัติการทางการทหารแบบนี้ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้นำยูเครนมีการสั่งนะครับนักทุนให้ทำการวางอาวุธมันก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะกันเกิดขึ้นได้ตลาดก็จะมองว่าความรุนแรงก็น่าจะไม่ได้เยอะตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ก็อาจจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยฟื้นตัวได้ในระยะสั้นหลังจากนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อแล้วนะครับนักทุนว่าจะมีประเด็นอะไรเข้ามาเพิ่มเติมไหมการตอบโต้จากทางฝั่งของชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าใน ระหว่างวันที่กระผมได้ทำการตรวจสอบข่าวสารมาเนี่ยมันก็มีการรายงานมาเรื่อยๆเลยนะครับนักทุนอย่างตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีการรายงานว่า ประธานาธิบดีปูตินประกาศสงครามยูเครนมีระเบิดเกิดขึ้นในกรุงเคียฟตอนนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วทุกสำนักรายงานเป็นเหมือนกันหมดครับนักทุน นะครับผมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่รัสเซียจะบุกยูเครนแล้วก็ทางฝั่งของอเมริกาสำนักข่าว อาร์ ที News ก็มีการรายงานมาบอกว่าจะตอบโต้รัสเซียอย่างเต็มกำลังเลยที่มีคำสั่งให้ปฏิบัติการทางการทหารในดอนบาสแต่ก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าอย่างชัดเจนนะครับว่าทางของอเมริกาเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรมาช่วยเหลือทางฝั่งของยูเครนไหมแต่ถ้าหากว่าใครกำลังคาดหวังว่าทางอเมริกาจะส่งทหารมาช่วยยูเครนเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผู้นำประเทศอย่างคุณโจไบเดนได้บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาไม่มี ความประสงค์ที่จะต้องไปสู้รบอะไรกับทางรัสเซียครับแต่ก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือยูเครน เกี่ยวกับในเรื่องของพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแค่นั้นเองครับไม่ไม่ได้มีการส่งคนเข้ามาช่วยนะโอเคครับนักทุนนี่คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจครับสวัสดีครับ